ทุกคนครับ ทุกคนเชื่อเรื่องสัตว์ประหลาดหรือเปล่าครับ ลองจินตนาการดูสิครับว่าสัตว์ประหลาดจะมีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไง แบบนี้หรือเปล่า หรือว่าแบบนี้ แต่นั่นก็เป็นเพียงแค่จินตนาการที่พวกเราสร้างขึ้นมา แต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับ เราไม่รู้เลยว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยในอดีตอาจจะมีสัตว์ประหลาดที่มีรูปร่างหน้าตาแบบนี้อยู่จริงก็เป็นได้ และในวิดีโอนี้แหละครับ ผมจะพาทุกคนไปดูกับสุดยอดสัตว์ประหลาดลึกลับที่สุดเท่าที่เคยมีมาบนโลกใบนี้ ซึ่งจะมีอะไรบ้างนั้น เราไปชมกันเลยดีกว่านะครับ สัตว์ประหลาดแห่งแม่น้ำฮอกเบอร์รี่ ซึ่งก็ลงไปยังดินแดนทางใต้อย่างออสเตรเลียนะครับ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งประเทศหนึ่งที่อยู่บนทวีปดึกดำบรรพ์ดังนั้นก็คงไม่แปลกใจเลยนะครับ หากจะเจอสัตว์ที่ดูแล้วเหมือนจะหลงมาจากยุคไดโนเสาร์อย่างสัตว์ประหลาดแห่งแม่น้ำฮอกเบอร์รี่ ที่มีรายงานว่ามีผู้พบเห็นมากกว่า 100 คน โดยลักษณะของมันนั้นจะคล้ายกับไดโนเสาร์มีหัวคล้ายกับงู ความยาวอยู่ที่ประมาณ 35 ฟุต ซึ่งผู้พบเห็นส่วนใหญ่จะเห็นมันดำผุดดำว่ายอยู่กลางทะเลสาบ ขณะที่พวกเขากำลังตกปลาอยู่ ว่ากันว่ามันดูคล้ายกับพีซีโอซอรัสไดโนเสาร์ที่สูญพันธุ์ไปแล้วกว่า 70 ล้านปี แต่เรื่องนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวที่ถูกเล่าต่อกันมานะฮะ ไส้เดือนยักษ์สีแดง เชื่อไหมครับว่าลึกลงไปในทะเลทรายแห้งแล้งทุรกันดารยังมีนักล่าอย่างหนอนไส้เดือนแดงยักษ์อาศัยอยู่ ซึ่งมันเป็นสัตว์ที่อยู่ในตำนานของชาวมองโกเลีย ที่มีความยาวของลำตัวประมาณ 2-5 ฟุต มันกินสัตว์อื่นเป็นอาหารด้วยการพ่นพิษใส่เหยื่อ บางก็บอกว่ามันสามารถปล่อยกระแสไฟฟ้าได้แบบปลาไหลไฟฟ้า โดยมันจะโผล่ขึ้นมาช่วงที่ฝนตกเท่านั้น และส่วนใหญ่แล้วคนที่พบเห็นมันจะเป็นชาวพื้นเมือง ซึ่งในปีคศ 2005 นะครับได้มีการจัดคณะสำรวจและศึกษาหนอนมรณะมองโกเลียอย่างจริงจัง แต่ก็ไม่พบหลักฐานการมีตัวตนของมันเลย และก็ยังไม่สามารถสรุปได้ว่าพวกมันมีตัวตนอยู่จริงหรือไม่ สัตว์ประหลาดเวดิโก และสำหรับสัตว์ประหลาดเวดิโกนะครับคือสัตว์ประหลาดตามความเชื่อของชาวพื้นเมืองในหลายเผ่าในทวีปอเมริกาเหนือ ไม่ว่าจะเป็นแคนาดาและสหรัฐอเมริกา โดยรูปร่างของมันคล้ายกับมนุษย์กึ่งสัตว์ป่า แต่มีรูปร่างผอมบางจนเห็นกระดูก มันเป็นปีศาจร้ายแห่งป่าที่เข้าสิงสู่ผู้คนกินเนื้อมนุษย์ด้วยกันเป็นอาหาร ซึ่งในวิถีของอินเดียแดงบางเผ่า มีลักษณะคล้ายกับเวดิโกอยู่เหมือนกัน บางก็บอกว่าตำนานนี้มันถูกแต่งขึ้นมาเพื่อเตือนให้นักเดินป่าระวังภัยจากเผ่ากินคน แต่ตำนานนี้ก็มีมาตั้งแต่ก่อนคนผิวขาวจะเข้ามายังแผ่นดินอเมริกาแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสัตว์ประหลาดตัวนี้มันอาจจะมีตัวตนอยู่จริงก็เป็นได้ สัตว์ประหลาดชูปลาคาบ้า และสำหรับสัตว์ประหลาดชูปลาคาบ้านะครับว่ากันว่าเป็นสัตว์ดูดเลือดแพะเป็นอาหาร ซึ่งก็มีผู้คนพบเห็นมันครั้งแรกในเปอร์โตริโก และยังคงมีผู้พบเห็นมันอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน โดยลักษณะของมันนั้นคล้ายกับสุนัขสูง 4-5 ฟุต ดวงตาแดงก่ำ และทั้งนี้สัตว์ที่มันฆ่าเพื่อดูดเลือดนั้น ยังรวมไปถึงสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านด้วย ไม่ว่าจะเป็นหมาแมวไก่กระต่าย ซึ่งก็มีรายงานนะครับว่าในเปอร์โตริโกนั้นมีฟาร์มสัตว์เลี้ยงมากกว่า 150 แห่งที่ถูกชูปาคาบ้าจู่โจม แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ยังไม่มีหลักฐานอะไรเลยเกี่ยวกับการพบเห็นเป็นชิ้นเป็นอันเลย มีเพียงพยานบอกเล่าเหตุการณ์และซากสัตว์ที่ถูกดูดเลือดและทิ้งไว้เท่านั้น สัตว์ประหลาดบิ๊กฟุต ว่ากันว่าบิ๊กฟุตนะครับถูกพบในหลายพื้นที่ มันคือสัตว์ประหลาดขนาดใหญ่สูงคล้ายๆลิง มีขนเต็มตัว ซึ่งลักษณะของบิ๊กฟุตนะครับจากปากคำของผู้ที่เคยพบเห็นบิ๊กฟุตเนี่ยรวมไปถึงรอยเท้าที่ถูกทิ้งไว้พบว่าบิ๊กฟุตน่าจะมีลักษณะสูงประมาณ 2.1 ถึง 3 เมตร น้ำหนักประมาณ 127 กิโลกรัม หรืออาจจะหนักได้มากถึง 454 กิโลกรัม โดยพวกมันมีขนสีน้ำตาลเข้มหรือน้ำตาลแดงทั้งตัว มีมือและเท้าขนาดใหญ่ และจะไม่มีคอ ตาโตดูคล้ายกอริลลา ซึ่งก็เคยมีคนอเมริกันหลายคนนะครับ เห็นมันในป่าชื้นในอเมริกาตอนเหนือ ซึ่งบางทีก็มีทั้งเรื่องจริงและไม่จริงบ้าง และจนถึงขณะนี้นะครับก็ยังมีการโต้เถียงกัน และหาข้อพิสูจน์ที่แท้จริงไม่ได้ สัตว์ประหลาดเนสซี่ และสำหรับสัตว์ประหลาดชื่อดังแห่งสกอตแลนด์ตัวนี้นะครับมันมีรูปร่างคล้ายกับไดโนเสาร์เพซิโอซอรัสที่ถูกค้นพบครั้งแรกในปีพ.ศ. 2477 โดยศัลยแพทย์รายหนึ่งนะครับสามารถถ่ายภาพของมันได้นับจากนั้นเป็นต้นมาก็มีผู้คนนะครับอ้างว่าได้เห็นเนสซี่กว่า 4,000 ครั้งเลยทีเดียวและทุกวันนี้นะครับเรื่องราวของเนสซี่เนี่ยก็ยังคงเป็นเรื่องลึกลับที่เป็นที่น่าสนใจของคนทั้งโลกเลยนะฮะและก็ยังมีผู้ไปสำรวจและศึกษามากมายแต่ก็ยังไม่เคยมีผู้ใดเนี่ยได้หลักฐานของเนสซี่ที่หนักแน่นเพียงพอสักรายเลยแต่อย่างไรก็ตามนะครับชื่อเสียงของเนสซี่ก็ยังสร้างรายได้ให้แก่รัฐบาลของสกอตแลนด์และชุมชนใกล้เคียงเนื่องจากมีนักท่องเที่ยวจำนวนมากนะครับเดินทางมาเพื่อหวังยลโฉมของมันแต่ในปัจจุบันนี้นะครับมีบริษัทพนันประกาศมอบเงินรางวัลประมาณ70ล้านบาทให้กับคนที่หาหลักฐานได้ว่าเนสซี่มีอยู่จริงแล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าอย่างไรสัตว์ประหลาดที่เขาเล่าต่อกันมาตัวนี้มันจะมีอยู่จริงในโลกหรือไม่ช่วยคอมเมนต์อธิบายบอกผมทีนะฮะ สัตว์ประหลาดบันยิบ และนี่ก็คือรูปร่างของปีศาจสยองบันยิบนะครับซึ่งเป็นตำนานสัตว์ประหลาดสุดโหดแห่งออสเตรเลียที่ออกล่ามนุษย์เป็นอาหารโดยบันยิบนะครับคือชื่อเรียกของสัตว์ประหลาดที่ปรากฏอยู่ในตำนานหลายเรื่องของชาวอาบอริจินซึ่งว่ากันว่าสัตว์ประหลาดตัวนี้นะครับอาศัยอยู่ตามแหล่งน้ำทั่วไปในออสเตรเลียเมื่อนานแสนนานมาแล้วก่อนที่ชาวอาบอริจินนะครับจะเข้ามาอยู่ในออสเตรเลียซะอีกแต่เมื่อขึ้นชื่อว่าสัตว์ประหลาดแล้วเนี่ยแน่นอนว่ารูปร่างของมันย่อมไม่เหมือนกับสัตว์ทั่วไปแน่ๆซึ่งชาวอบอริจินเองนะครับก็ได้อธิบายถึงลักษณะของเจ้าบันยิบว่าสัตว์ประหลาดตัวนี้เนี่ยมันมีรูปร่างหน้าตาเหมือนกับสุนัขพันธุ์บูลด็อกคอของมันนั้นค่อนข้างยาวและมีปากคล้ายกับนกอีมูอาศัยอยู่ตามแหล่งน้ำโดยชาวอบอริจินนะครับเชื่อว่า สัตว์ประหลาดตัวนี้เนี่ยไม่ได้เป็นสัตว์ที่ถือกำเนิดมาตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์แต่เป็นสัตว์ที่ถือกำเนิดมาจากสิ่งชั่วร้ายที่สิงสถิตอยู่ในแหล่งน้ำนั้นๆหรือจะเรียกได้ว่ามันเป็นปีศาจในคราบของสัตว์ประหลาดได้เช่นเดียวกันซึ่งมันนะครับเป็นสัตว์ประหลาดที่มีนิสัยดุร้ายเป็นอย่างมากหากใครเข้าไปใกล้แหล่งน้ำที่มันอาศัยอยู่เนี่ยคนคนนั้นก็จะโดนมันจับกินเป็นอาหารทันทีและนอกจากนี้แล้วนะครับมันยังมีเสียงคำรามที่ดังกึกก้องมากๆโดยมันจะคำรามทุกครั้งที่ล่าเหยื่อและทุกครั้งที่ฝนเริ่มตกแต่ทว่ามันกลับไม่ได้เป็นสัตว์ประหลาดที่อาศัยอยู่ในแหล่งน้ำตลอดเวลานะครับพอเมื่อถึงฤดูที่น้ำแห้งหายไปมันก็จะหายตัวไปเช่นเดียวกันโดยมันไม่ได้ย้ายถิ่นฐานไปไหนแต่มันจะฝังตัวอยู่ใต้โคลนเพื่อรอให้ฤดูฝนกลับมาอีกครั้งซึ่งตามตำนานเล่าว่าเจ้าบันยิบนะครับไม่ได้ปรากฏอยู่ในเรื่องเล่าของชาวอบอริจินเพียงอย่างเดียวเท่านั้นแต่มันยังปรากฏอยู่ในเรื่องเล่าของชาวตะวันตกที่ได้เดินทางมายังออสเตรเลียและได้พบกับเจ้าบันยิบในช่วงปีค.ศ. 1800 โดยชาวตะวันตกอธิบายถึงลักษณะของเจ้าบันยิบว่าสัตว์ประหลาดตัวนี้มี4ขาในแต่ละขาจะมีเล็บทั้งหมด3เล็บมันมีขนาดลำตัวยาวประมาณ 10-12 ฟุตซึ่งบริเวณแผ่นหลังของมันนั้นจะมีขนปกคลุมยาวไปถึงส่วนที่มีลักษณะคล้ายกับหางซึ่งในส่วนที่คาดว่าจะเป็นหางนี้ยังมีลักษณะเหมือนกับครีบของปลาอีกด้วยโดยในปี 2008 นะครับถือเป็นปีที่มีรายงานการพบเห็นเจ้าบันยิบบ่อยมากที่สุดเพราะมีรายงานการพบเห็นสัตว์ประหลาดตัวนี้ไปทั่วออสเตรเลียเลยทีเดียวและที่น่าสนใจก็คือทุกคนที่พบเห็นสามารถอธิบายลักษณะของสัตว์ประหลาดตัวนี้ได้ค่อนข้างเหมือนกันจนทำให้หลายคนนะครับเชื่อว่าเจ้าสัตว์ประหลาดบันยิบเนี่ยน่าจะมีตัวตนอยู่จริงยิ่งไปกว่านั้นแล้วเนี่ยเรื่องเล่าของเจ้าบันยิบนะครับยังมีจุดเริ่มต้นมาจากชาวบอริจินซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยชาวบอริจินนะครับมักจะมีลักษณะนิสัยที่ชอบเขียนภาพต่างๆในสิ่งที่พวกเขาพบเจอและหลายภาพก็ได้ปรากฏหลักฐานอ้างอิงทางประวัติศาสตร์ชิ้นสำคัญของออสเตรเลียอีกด้วยแต่ที่น่าแปลกใจก็คือเรื่องราวของเจ้าบันยิบนะครับกลับไม่มีปรากฏอยู่ในภาพเขียนของชาวอบอริจินทำให้หลายคนเชื่อว่าที่มีตำนานเล่าแต่ไม่มีภาพวาดก็เป็นเพราะว่าชาวอบอริจินเองก็กลัวเจ้าบันยิบเหมือนกันจนไม่กล้าเข้าใกล้ที่อยู่อาศัยของมันนั่นเองทำให้จนบัดนี้นะครับก็ยังไม่มีใครสามารถอธิบายได้เลยว่าสัตว์ประหลาดบันยิบของชาวอบอริจินในตำนานนั้นที่กลายเป็นเรื่องเล่ามาอย่างยาวนานหลายศตวรรษแท้ที่จริงแล้วเนี่ยมันมีตัวตนอยู่จริงหรือไม่ สัตว์ประหลาดคราเคน เรียกได้ว่านี่คือสุดยอดสัตว์ประหลาดยักษ์ในตำนานแล้วนะครับที่สร้างความหวาดหวั่นให้กับนักเดินเรือในอดีตมากที่สุดแล้วมันมีรูปร่างคล้ายกับหมึกกล้วยลำตัวยาวกว่าเสากระโดงเรือนิสัยของมันนั้นดุร้ายโดยธรรมชาติซึ่งก็มีบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรครั้งแรกที่นอร์เวย์ในหนังสือเล่มหนึ่งนะครับโดยกล่าวถึงสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่เท่ากับเกาะขนาดย่อมๆซึ่งมันชอบจู่โจมเรือเดินสมุทรแบบไม่ทันตั้งตัวและจมเรือได้ในเวลาเพียงไม่กี่วินาทีเท่านั้นซึ่งเรื่องราวของหมึกยักษ์คราเคนนะครับแม้จะฟังดูน่าเหลือเชื่อแต่กลับเป็นสัตว์ประหลาดชนิดเดียวที่มีมูลความจริงมากที่สุดในลิสต์สัตว์ประหลาดรอบโลกนี้โดยนักชีววิทยาพบว่า มีปลาหมึกสายพันธุ์อาคิเทโอทิสน่าจะใกล้เคียงกับตำนานหมึกยักษ์ปีศาจมาก แม้มันจะตัวไม่ใหญ่ยักษ์แต่ด้วยความยาวประมาณ 30-40 เมตร และมีน้ำหนักกว่า 2-3 ตัน มีฟันแหลมคมเป็นจะงอย และมีศัตรูตามธรรมชาติอย่างวาฬสเปิร์ม ซึ่งตามบันทึกนักเดินเรือหลายฉบับก็เขียนถึงเรื่องราวของการพบเห็นหมึกยักษ์ต่อสู้กับวาฬสเปิร์มอยู่บ่อยครั้ง นั่นก็ทำให้น่าเชื่อถือได้เลยว่าเจ้าหมึกยักษ์เนี่ยมันน่าจะมีชีวิตอยู่จริงๆ แล้วทุกคนล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องสัตว์ประหลาดกันบ้าง มันจะเป็นเพียงแค่จินตนาการของพวกเรา หรือว่ามันจะมีตัวตนอยู่จริงๆ ช่วยกันคอมเมนต์บอกผมทีนะครับ และทั้งหมดนี้แหละครับก็คือเรื่องราวของสัตว์ประหลาดในโลกเท่าที่เคยมีมา คิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับวิดีโอนี้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ได้เลย หรือจะชอบก็กดไลค์กดแชร์ ส่วนวิดีโอหน้าจะเป็นอะไร อย่าลืมกด Subscribe แล้วกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆสำหรับวิดีโอนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ